โยนเหรียญลงไปตรงนู้น สูงไหมคะไอโกะ เดี๋ยวรอแม่ก่อนนะคะ รอแม่ก่อนนะคะ รอแม่ก่อนนะ ทุจ้าก่อนค่ะ ทุจ้าก่อนค่ะ แต่คนสวยหันมาก่อนค่ะ ร้อนแล้วเหรอ ไอโกะรอก่อนนะลูกสูงนะคะ สูงนะคะ ไอโกะ
ดีๆค่ะลูก ดีๆค่ะ โอเค
พี่พี่พี่ถ่ายให้หนูหน่อย
ไอโกะไอโกะรอก่อนนะคะ รอก่อนนะคะ
ปืนใช่เหรอ
อ่ะขยับมาฝั่งนี้ค่ะ ตรงที่จับได้นะคะ โอเค ค่อยๆนะคะ
ค่ะ